พาคุณผู้ชมมาทางศรีสะเกษนะคะ ถ้าหากจะพูดถึงศรีสะเกษกะบ่มีหยังหรอกค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้ก็คือทุเรียนภูเขาไฟทุเรียน GI นั่นเองนะคะ เป็นพืชเศรษฐกิจที่ต้องบอกว่ามาแฮงขนาดเลยแล้วก็มีเอกลักษณ์เฉพาะโตนะคะ ทุเรียนภูเขาไฟ นั่นก็คือกรอบนอกนุ่มในหวานละมุนลิ้นกลิ่นไม่ฉุนนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็นะคะกำลังที่จะจัดงานนะคะอยู่ที่อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษแต่ว่าเรื่องของสภาพภูมิอากาศก็บ่ได้เอื้ออำนวยเท่าใดนะคะ เกษตรกรบอกว่าปลูกยากแฮงเรื่องของทุเรียนนะคะเฮ็ดให้ราคาทุเรียนตอนนี้สูงแฮงนะคะสิเป็นจังไดติดตามได้จากรายงานค่ะ
ในการวิจัยเรื่อง
งวดเข้ามาทุกขณะกับการเปิดตัวจากงานเทศกาลทุเรียนภูเขาไฟ
งานทางด้านเยื่อบุเพาะทุเรียน อยู่พร้อม นะครับที่สองท่านมาวันนี้
GI ศรีสะเกษทั้ง 3 อำเภอของจังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งนายสำรวยเกตกุลผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษมุ่งเดินหน้าขับเคลื่อนทุเรียนภูเขาไฟ GI ศรีสะเกษพื้นที่อำเภอกันทรลักษณ์อำเภอขุนหาญอำเภอศรีรัตนะต้องยึดคุณภาพ เพราะเป็นพืชเศรษฐกิจที่สร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรเป็นหลัก ซึ่งการจัดงานเทศกาลผลไม้และทุเรียนภูเขาไฟ GI ศรีสะเกษ จะเริ่มต้นกันในวันที่ 15 ถึง 21 มิถุนายนนี้ ที่บริเวณสนามหน้าที่ว่าการอำเภอกันทรลักษณ์ต่อด้วย 23 มิถุนายนถึง 3 กรกฎาคม ที่สนามหน้าศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษ และปิดท้าย งานเทศกาลที่สนามวงกลมอำเภอขุนหาญระหว่างวันที่ 4 ถึง 10 กรกฎาคมนี้ ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นครับ
ก็เชื่อมั่นว่าสิ่งที่เราขับเคลื่อนโดยเฉพาะวาระเรื่องทุเรียนภูเขาไฟเนี่ยจะเป็นพืชเศรษฐกิจที่มีความสำคัญ แล้วก็สามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรในพื้นที่ทั้ง3อำเภอที่เป็นพื้นที่ปลูกทุเรียนได้มากขึ้นกว่าเดิม แล้วก็จะเป็นการรับรองมาตรฐานทุเรียนที่จะออกไปสู่ตลาดให้ผู้บริโภคได้มีความมั่นใจว่าทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษมีมาตรฐาน จริงๆ แล้วก็พร้อมจะ ออกสู่ตลาดนะครับอย่างมีคุณภาพครับ
ปีนี้สภาพอากาศค่อนข้างแปรปรวน กลุ่มผู้ปลูกทุเรียนแปลงใหญ่ GI ภูเขาไฟศรีสะเกษทั้ง 3 อำเภอของจังหวัดศรีสะเกษ ต่างบ่นเป็นเสียงเดียวกันว่าค่อนข้างดูแลยากและใช้ต้นทุนสูงมาก จึงทำให้ปริมาณทุเรียนมีน้อย แต่ว่าความต้องการสูงราคาจึงแพงตามมา อีกทั้งโล่งจากภาคตะวันออกก็เข้ามารับซื้อเกินกว่าครึ่งหนึ่งของปริมาณทุเรียนทั้งหมดด้วย แม้ว่าจะมีราคาแพงก็ตาม แต่ว่าชาวสวนก็ขอให้คนกินเข้าใจการปลูกทุเรียนทำยากจริงๆครับ
ข้อเท็จจริงเลยคะมันอยู่ที่ชาวสวนที่ผลิตเองค่ะบางคนอาจจะมีความรู้พอแล้วพอเราลงทุนไป ผลตอบรับอาจจะไม่ดีพอเพราะว่าหนึ่งอยู่ที่สภาพอากาศ ทุกสิ่งทุกอย่างพึ่งสภาพอากาศทั้งหมดถ้าสมัครว่าสภาพอากาศดีเราทำแบบไหนเราติดแน่นอนแต่ถ้าสภาพอากาศเหมือนปีนี้ยังไงเนี่ยการทำทุเรียนยากมากค่ะทุกสิ่งทุกอย่างพูดคำเดียวว่าพึ่งสภาพอากาศ อย่างเดียวค่ะค่ะ
รุ่นที่2นะครับรุ่นนี้ที่เราคาดการณ์ว่าในกลางเดือนมิถุนายน ทุเรียนรุ่นที่2นี้จะออกเต็มที่แล้วก็จะเป็นช่วงที่ผลผลิตออกมากที่สุดก็คือรุ่นที่2นะครับซึ่งจะเริ่มในกลางเดือนมิถุนายนต่อเนื่องไปเราก็ถือโอกาสช่วงที่ผลผลิตออกมากที่สุดจัดงานเทศกาล ทุเรียนภูเขาไฟขึ้น
เดือนมิถุนายนถึงปลายเดือนกรกฎาคมของทุกปี ถือว่าเป็นช่วงไฮไลท์ทุเรียน GI ภูเขาไฟศรีสะเกษออกตลาดเป็นจำนวนมากใน 3 อำเภอ พื้นที่การปลูก 15,000 ไร่ ปีนี้คาดว่าจะมีผลผลิตออกตลาดราว 15,000 ตัน ซึ่งสำหรับผู้ที่อยู่ต่างจังหวัดหรือว่าอยู่ไกลๆ ไม่สามารถเดินทางมาได้นั้น ก็สามารถติดต่อสั่งซื้อผ่านออนไลน์ทั่วไทยได้ที่ www.lawadurian.com มีบริการจัดส่งผ่านทางไปรษณีย์ไทยถึงที่เลยครับ ระยะเวลาการจัดส่งเพียง 2-3 วันก็ถึงแล้ว แถมมี QR Code ให้ตรวจสอบทุเรียนทุกลูกอีกด้วย เห็นแบบนี้ต้องไม่พลาดร่วมพิสูจน์รสชาติและเอกลักษณ์เฉพาะกรอบนอกนุ่มใน หวานละมุนลิ้นกลิ่นไม่ฉุน ต้องทุเรียน GI ภูเขาไฟศรีสะเกษเท่านั้นครับ ชัดชัยพรหมาสถ่ายภาพกฤตภาสกล้วยนิดทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษ รายงาน